สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
บางกอกน้อยบุ๊กรีวิวค่ะ
บางกอกน้อย Book review ครับ
ค่ะวันนี้ก็มาอยู่ที่ร้าน Zombie Book นะคะเป็นร้านหนังสือย่าน RCA อะค่ะ
ใช่ครับ ก็ พวกเราผมมาร์ทแล้วครับแล้วก็นกนะฮะ เคยมาร้านนี้กันแล้วเมื่อสักหลายเดือนก่อน
ใช่ใช่ช่วงที่ร้านเพิ่งเสร็จใหม่ๆอ่ะ
ครับ
เออ
แล้วก็พอกลับไปนี้ก็ได้จัดรายการ Bangkoknoi Book Review เนี่ยแหละครับ
แล้วก็หนึ่งในหนังสือที่จัด รีวิวนั้นก็มาจากร้านนี้ก็คือติดตัว
โอ้ครับ
ใช่ใช่
ที่นกเพิ่งรีวิวไปเมื่อสักตอนที่แล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะอืม
แล้ววันนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมทั้งได้
มีแขกรับเชิญพิเศษอะค่ะ
มีแขกรับเชิญด้วยครับ พี่โต้งนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับพี่โต้งครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ต้องรบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
เออ เออไม่รู้จะแนะนำยังไงแล้วก็ อ่ะคือว่าทำร้านหนังสือ Zombie Books แล้วกันง่ายๆแค่นี้พอ
อ๋อครับ ครับ
เรา
ก็ร้าน Zombie Book
เดี๋ยวมีอะไรถามมาแล้วกันนะฮะคือ
ฮะตอนนี้ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
RCA ครับ
ครับ
บล็อกดีเนาะ
ครับ
เลขที่ 21/118 นะฮะถ้าเกิดว่า เวลาคนมาสมมติว่าอธิบายผู้ชายก็จะรู้เลยว่าติดคิตตี้สปา นะฮะ จะชัดเจนมากเลยนะฮะตรงข้ามร้านเหล้าตับสุรานะฮะใกล้ๆเฮาส์โอเค
ครับ ครับ
ครับ
ก็ถ้าใครที่เคยมาร้านเหล้าแถวนี้ก็น่าจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ถ้าไม่รู้ยังไงก็เข้ามาที่เพจ Book Zombie ดูนะครับอาจจะมีที่ตั้งร้านอยู่ฮะ
อืมอืม
เข้ามานี้ก็จะเห็น หนังสือชั้นหนังสือไม้ มากมายเลยนะครับแล้วก็ตกแต่งไฟ สวยงามนะครับมีร้านมีชั้นหนังสือเนี่ยซอกมุมต่างๆก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับเข้ามาดูนี่ก็เพลินชั้น2ชั้น3ก็มีหนังสือด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วนี้ก็มาถึงพี่โต้งครับว่าเอ๊ะ ทำไมถึงทำร้านหนังสือแบบนี้ครับแล้วก็เข้าสู่คำถามเลยแล้วกันว่ามันพี่โต้งไปอ่านหนังสือเล่มไหนหรือว่ามันมีหนังสือเล่มไหนที่แบบประทับใจจนเป็นแรงบันดาลใจให้อยากมาทำร้านหนังสือ
โอ้ยจริงๆไม่ใช่เลยจริงๆแล้วคือก่อนอื่นนะผมเป็นนักเขียนเนาะ
ครับ
ผมเขียนหนังสือแล้วก็มีช่วงหนึ่งผมก็ไปอยู่เมืองปายเนาะแล้วก็นี่คือเราก็พิมพ์หนังสือเล่มหนึ่ง ของสำนักพิมพ์หนึ่งนะผมทำสำนักพิมพ์หนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็ อยากจะทำไงดีว่าอยากจะขายหนังสือเราเอง ก็เลยเปิดร้านหนังสือเลย ที่เมืองปายผมก็ทำร้านหนังสืออยู่ร้านหนึ่งร้านแรกของผมชื่อ Ten Book Shop อยู่ที่เมืองปายก็คือเอาหนังสือของเราเลยมาขาย
แทนบุ๊ก ครับ
พอเราขายของเราจะได้ไม่ต้อง ก็ต้องไปง้อคนอื่นนะคือเราขายของเราเองก็ได้ขายง่ายๆนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการทำร้านหนังสือแล้วนี่พอมีร้านแรกแล้วก็มาทำร้านที่สองร้านที่สาม
ครับ
เนี่ยคือร้านที่สามที่ผมทำนะฮะประมาณนั้น
ทำมาแล้วสองร้านเหรอคะ
สองร้าน
แล้วร้านนี้แตกต่างจากร้านสองร้านแรกยังไงครับ
คือ ร้านนี้มันจะสมบูรณ์แบบสุดแต่ว่าถ้าเกิดถามผมชอบร้านไหนสุดผมชอบร้านแรกเนาะเพราะร้านแรกเนี่ยผมทำประมาณเกือบ10 ปีที่แล้วแล้วก็มัน ไม่ถึงหรอกประมาณตั้ง6-7 ปีแล้วมั้งแต่ว่าคือ นึกอาจจะเกินก็ได้นะแต่ว่าคือ ผมชอบอารมณ์ที่ว่ามันมีความที่เราตั้งใจเนาะคือเราทำต่อไฟเองอะไรเองหมดเลย
ครับ
ร้านนั้นแล้วก็ใช้งบน้อยมากผมมีงบตกแต่งร้านเนี่ยประมาณสัก35,000แต่ร้านสวยมาก
อืม
ร้านสวยถ้าเกิดตรงนี้สวยสู้ตรงนั้นไม่ได้เลย
โอ้เหรอครับ
เออเป็นร้านพื้นที่เล็กๆแต่ว่าเราทำเองหมด ทุก ทุกพื้นที่อ่ะมันมาจากเรามาจากเหงื่อเพื่อนเราอะไรเงี้ยฮะก็คือแบบมันไม่เหมือนตรงนี้ตรงนี้มันจะพร้อม ตรงนี้คือเหมือนเราออกแบบออกไอเดียเราอยากได้อะไรเราก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะ perfect กว่าคือหมายถึงว่าคือตรงนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องทุนเลย คือตรงนี้คืออยากทำอะไรถ้าเกิดสวยๆเราก็ทำได้เลย
อืม
ประมาณนี้ไอ้ตรงนี้มันจะแบบคล้ายๆเหมือนทีมฟุตบอลที่รวยมากนะเหมือนเรอัลมาดริดอ่ะอยากจะซื้อใครก็ซื้อได้เลยเออผมก็เป็นผู้จัดการทีมที่มีทีมที่รวยแค่นั้นเองแล้วเข้าผมมาคุมทีม
ครับ อืม ครับ
แค่นั้นแหละฮะประมาณนั้น
อืม นี่แต่ว่าร้านหนังสือเนี่ยฟังก์ชันมันคือแบบว่าเอาหนังสือมาขายใช่ไหมแต่ทำไมพี่โต้งทำมันต้องสวยด้วยครับทำไมถึงทำร้านหนังสือ
มันก็ต้องอย่างนั้นสิก็คือจริงๆนั้นคืออย่างนี้ผมบอกว่าจริงๆวันนี้ให้คุยไปแล้วทีหนึ่งนะตอนเช้าเนี่ย เขาถามว่าทำไมต้องเป็นไม้เนาะหนึ่งคือผมว่าหนังสือเนี่ยมันก็มาจากไม้
ครับ
นะถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกันมันก็จะมีความคือเข้าใจไหมคือมันก็แบบเหมือนแม่อุ้มลูกอ่ะคือมันไม่ใช่คือร้านหนังสือทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
หลักๆเนี่ยคือบางทีเขาก็ไปออกแนว modern ซะเยอะใช้เหล็กใช้อะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่ชอบอะไรนั่นเลย กระจกเหล็กอะไรเงี้ยผมไม่ชอบผมชอบไม้คือตัวผมเองผมชอบทางนี้แต่ทางนี้มันก็มีข้อเสียคือไม้นี่มันแพงมาก
ครับ
คือเฟอร์นิเจอร์ร้านเรานี่คือแบบโอ้โห เอาเรื่องเลยและทุกชิ้นเราออกแบบเองหมด
อืม
มันก็จะค่อนข้างนั่นแหละฮะตามนั้น
ครับ
ครับตอบตรงคำถามว่าเนี่ย
ตรงคำถามครับก็คือว่า คือหนังสือที่ทำให้พี่โต้งจะต้องมาทำร้านหนังสือก็คือ
ไม่มีฮะคือจริงๆมันเป็นหนังสือตัวเองคือผมอยากขายคือขี้เกียจง้ออ่ะคือขายของตัวเองเลยง่ายๆ
อ่า
ง่ายกว่าให้มันเริ่มจากตรงนั้นแหละฮะเริ่มจากเล็กๆแล้วก็นี่คือจากการทำร้านหนังสือครั้งแรกนะฮะ
ครับ
ก็คือมาจากที่เราเป็นนักเขียนเราทำสำนักพิมพ์เองแล้วเราก็เลยอยากจะขายของเราเองแต่ทำไปทำมาเราก็รู้ตอนนี้เราบอกเอ้ยเราไม่อยากเขียนหนังสือแล้ว คือผมเบื่องานผมเยอะด้วยแล้วผมก็รู้สึกเฮ้ยมันมีโอกาสอ่ะผมก็อยากขายหนังสือมากกว่าตอนนี้กลายว่ามีความสุขกับการขายหนังสือให้คนอื่น
ครับ
มันมาจากตรงนี้ฮะ
อืม
ว่าเราอีกอย่างนึงคือเรามีหนังสือที่เราชอบสำนักพิมพ์ที่เราชอบเฮ้ยมัน ไปอยู่ในร้านใหญ่ๆเนี่ยมันทำไมมันเอาไปแอบวะคือแบบมันทำไมไม่อยู่ในโชว์ในที่ที่มันดีอย่างเช่น ไหมของเลซันโดบาริโก้นี่ผมชอบมากผมชอบบาริโก้มาก
ครับ
ก็ผมขายเนี่ยคือมันเหมือนเป็นหนังสือเก่านะ แต่ว่าผมขายไปเป็นร้อยเล่มละ
อื
คือดวงกมลเขายังตกใจอยู่ว่าผมขายได้เยอะมากก็คือจริงๆผมอยู่ผมก็จะแนะนำ
ครับ
แต่หนังสือมันแค่เท่าไหร่มัน131 บาทมันเสี่ยงได้อะเล่มบางๆคือแล้วมันอ่านง่ายคือหมายถึงว่าใครก็อ่านได้แนะนำไหมอะมันเป็นหนังสือที่ใครก็อ่านได้มันไม่ใช่แบบยากไม่ใช่เหมือนคุนเดล่ามันไม่ใช่เหมือนกามูอะไรเงี้ยฮะประมาณ
ครับ ครับ อืม
อืมเอ๊ะนกได้เดินเข้ามาในร้านก็พบว่าหนังสือทุกเล่มเนี่ยถูกโชว์หน้าปก
นี่ตั้งใจมากเลยคือผมตั้งใจก็คือผมสงสารพวกสำนักพิมพ์ที่มันดีๆอ่ะพอคุณไปอยู่ในร้านหนังสือในกระแสเนี่ย คือมันโชว์สันใช่ไหมล่ะแล้วคราวนี้คือมันในทางธุรกิจเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าไอ้พวก อะไรวะไอ้ซูเปอร์สโตร์เนี่ยคือวิธีการเขาทำไมเขามีน้ำปลาเขาเองทำไมเขามี ผงซักฟอกเขาเองน้ำยาล้างจานเขาเองคือเขาก็ทำ research ไงว่าอันไหนขายดี
ครับ
พออันไหนขายดีเสร็จปุ๊บเขาทำสินค้ามาแข่งโดยใช้ตาของเขา ใช่ไหมใช้ตาของเขาเสร็จปุ๊บเขาก็เอาสินค้าที่ขายดีเนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ที่มัน ลับตาหน่อยคือเขาก็จะขายของเขากำไรก็มากขึ้นนี่ก็คือการทำ research ผ่านตัวสินค้านะ เนี่ยเหมือนกันหนังสือก็เหมือนกันคือผม ก็รู้มาว่าคืออย่างเงี้ยในหนังสือสมมติเรื่องสั้นแนวเนี้ยขายดีเขาก็ผลิตเรื่องสั้นมาแข่ง
อ่า ครับ
ผลิตเรื่องสั้นมาแข่งไอ้เรื่องสั้นที่เราสำนักพิมพ์ที่เคยทำมาแล้วมันดีก็ถูกเอาไปแอบอีกที่หนึ่ง
อืม
เข้าใจไหมฮะมันก็กลายว่ามันเป็นลักษณะนี้คือผมไปเห็นใจคนทำสำนักพิมพ์เพราะนั้นหนังสือที่มันอยู่ในร้านเราผมจะพยายามโชว์ปกให้ได้มากที่สุด
อืม
ประมาณนั้นแล้วก็ถึงแม้ว่าจะพิมพ์มานานหลายปีแล้วก็ไม่เป็นปัญหาร้านเนี้ย
ครับ
คืออันดับหนังสือขายดีร้านนี้กลายว่าหนังสือที่พิมพ์มานานมากแล้ว คือมันไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นจะขายหนังสือเพิ่งออกใหม่ขายดีใช่ไหมอันนี้เรายังไม่ขายเราจะไปขายช่วยขายไอ้ งานที่แบบเราคิดว่ามันดีและเราชอบอันดับแรกอย่างนั้นมากกว่าครับ
ค่ะ แล้วนอกจากบทบาทของนักเขียนแล้วนะคะถ้าในเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะพี่โต้งชอบอ่านหนังสือแนวไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ก็ผมอ่านวรรณกรรมแปลนะคือทั่วอ่านแค่เนี้ยฮะไม่ ไม่อ่านอย่างอื่นอ่านน้อยมากประวัติศาสตร์ก็ชอบ
ส่วนใหญ่จะเป็นวรรณกรรมกับประวัติศาสตร์
วรรณกรรมประวัติศาสตร์ผมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีหนังสือเล่มไหนในดวงใจบ้างไหมคะ
มีก็จริงๆนะถ้าเกิดของคนไทยก็ไอ เงาสีขาว
ครับ
อ๋อคุณแดนอรัญ
ชอบแดนอรัญแสงทองมากก็แบบผมก็แบบได้อิทธิพลจากเขาเยอะมากคืออ่านแล้วผมชอบ ผมว่างานที่ดีมันควรจะต้อง ก็เรียกอะไรวะพาคุณไปนาทีหนึ่งคุณพลิกไปหน้าหนึ่งพาคุณหัวเราะได้ อีกหน้าหนึ่งให้คุณ เสียน้ำตาละ
อืม
คือเศร้าอ่ะคือมันพาให้คุณไปต้องตกสวรรค์แล้วก็ตกนรกแล้วก็ขึ้นสวรรค์ได้เพียงในเวลาในเล่มเดียวกันอะไรเงี้ยหลายๆครั้งพาคุณบ้าได้คนอื่นมาดูคนนี้เดี๋ยวคุณก็ร้องไห้เดี๋ยวคุณก็อะไรคือเขาเล่นกับอารมณ์คุณได้
อืม
ประมาณนั้นส่วน ส่วนไองานภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือผมก็ชอบบาริโก้ผมก็ยืนยันว่าผมก็ชอบบาริโก้ชอบอ้ออีกอันหนึ่ง ดอนคิโคเต้
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันคือแบบมันเป็นมันตลกด้วยแล้วมันก็คือเข้าใจไหมคือ
อืม
ผมชอบรสนิยมของความตลกอ่ะมันต้องไม่แบบมันต้องไม่ด่าพ่อมันต้องไม่มี
ครับ
คำหยาบมันเป็นตลกแบบตลกจริงๆตลกฝรั่งอ่ะเข้าใจไหมคือผมชอบ taste ในการตลกแบบพี่เฟิร์มอย่างเงี้ย
อืม
ตลกแกก็ตลกร้ายนะแล้วก็ดอนคิโคเต้ก็แบบตลกแบบน่ารักน่ารักอะไรผมชอบในทำนองนั้นนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็ อยากให้พี่ต้องพูดถึงหนังสือใหม่ครับว่า
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะเชียร์ที่จะแนะนำมันเป็นหนังสือเล่มมันเป็นยังไง
คือผม โอเคคือหนึ่งผมชอบคำบาริโก้คือเขาน้อยแต่มากแล้วก็ง่ายแต่งาม คือเขาน้อยอ่ะเขียนน้อยแต่มันมากแล้วก็เขียนแบบง่ายๆแต่มันงดงามอ่ะคือไม่ต้องเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือผมแนะนำไหมเนี่ยเพราะว่ามันไม่แพง มัน131 บาทแล้วมัน เสี่ยงได้อ่ะมันเป็นราคาที่เสี่ยงได้ถ้าเกิดผมไปแนะนำ ดอนคิโคเต้เนี่ย900 กว่าบาทเนี่ยปกแข็งอ่ะแต่เขาไม่ชอบอ่ะเขาก็รู้สึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือผมก็รู้สึกมันเนี่ยตรงนี้คือสำคัญราคาเป็นส่วนประกอบหลัก
อืม ครับ
สองคือนักเขียนก็งานนี้อ่านง่ายก็คือผมคิดว่าเขาโอเคแค่นั้นแหละฮะประมาณนั้น
โอเคครับแล้ว ประสบการณ์จากทำหนังสือ3ร้านแล้วนะครับคิดว่าจะมีร้านที่4 อะไรไหม
ไม่โอ้โหไม่อยากมีแล้วคือถ้ามีร้านที่สี่นี่โอ้โห เออ ไม่มีละคือถ้าเกิดทำก็ร้านนี้ก็คงแต่ก็คนทำหนังสือเนาะ
อืม
มันก็ไม่เข็ดหรอกแต่ว่าแต่เราก็ชอบอะแต่ร้านนี้ก็ผมก็คิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วล่ะเท่าที่ผมทำมาคือผมคง ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้อีกแล้วล่ะในคราวหน้าเพราะว่านี่ผมถือว่า complete มากเลยคือสมบูรณ์แบบสำหรับผมนะฮะคือผมพอใจแล้วครับ
เราประสบการณ์ส่วนตัวพี่โต้งได้อะไรจากการทำร้านหนังสือบ้างคะ
ผมคิดว่าคนอ่านหนังสือเนี่ยคือเขาต้องการเวลาในการเลือกเนาะ ร้านเนี้ยก็คือคุณสามารถทำได้เลยเต็มที่คนหนังสือมาคุณไปอ่านก่อนถ้าคุณชอบคุณก็ค่อยซื้อ คือเป็นการที่เรารู้จักนักอ่านมากกว่าแล้วก็ให้อิสระกับเขาคือร้านอื่นทั่วไปคุณไปยืนอ่านนานๆคุณก็อาจจะโดนเขาเพ่งเล็งหรือว่าพูดจาส่อเสียดหรือว่าใช้หางตาไม่ว่าใส่อะไรเงี้ยผมว่าที่นี่มันสบายมากเลยที่นี่ทุกคนเป็นเจ้าของร้าน
อืม ครับ
ที่นี่คือคนมาที่เนี่ยจะรู้อยู่แฟนประจำเนี่ยเขามาแล้วมาอีกก็เพราะว่าเราเป็นอย่างนี้
อืม
คือเราไม่เคย ไม่ให้เกียรติใครคือมันก็มาที่นี่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน สามารถทำงานคือได้รู้จักนักอ่านเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ครับ
คือผมชอบในการรู้จักนักอ่านมากกว่ารู้จักคนในวงการเดียวกันนะ
อืม
คืออย่างคนทำสำนักพิมพ์เงี้ยผมเบื่อผมไอ้พวกนักเขียนยิ่งเบื่อเข้าไปใหญ่เลยคือผมชอบรู้จักกับนักอ่านอะที่สุดแล้ว
อืม
บางคนมาเขาก็ไม่รู้ว่าผม คืออย่างเมื่อวานจะตลกมากผมเล่าให้ฟังเรื่องนึงคือนั่งดื่มด้วยกันเนี่ยนะ แล้วเขาชอบอ่านงานของ หนังสือเล่มหนึ่งมาก ผมก็คุยไปคุยมาเขาบอกพี่คุยรู้จักกันมาเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
เขาไม่รู้ว่าเล่มนั้นนะผมเขียน เขาตกใจแบบผมก็แบบเนี่ยแล้วมันก็มีเยอะอย่างเช่นสองวันก่อนก็เหมือนกัน มีคนเดินเข้ามาก็ซื้อหนังสือผมเล่มหนึ่ง ซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็ เขาบอกเฮ้ยคนนี้มันหายไปไหนวะ เขาเป็นนักดนตรีนะเขาบอกพี่คนนี้มันหายไปไหนหลังๆมันก็ไม่รู้เขารู้หรือเขาอำผมนะมันมีสองอย่างผมก็บอก ก็คุยไปคุยมาเธอบอกเนี่ยผมมีหนังสือเขาครบชุดเลยนะโอ้ผมฟังแค่นี้ผมก็ปลื้มแล้ว คือแบบอะไรอย่างเงี้ยได้เจอนักอ่านอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึก ดีใจตอนหลังๆนี่รู้สึกข่าวรั่วไปเยอะว่า10เดซิเบลอยู่ร้านนี่ไงมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีความลับแล้วเพราะปกติเขียนหนังสือผมจะไม่บอกว่าใครผมเป็นใครหรือว่าใครจะไม่มี ไม่โชว์ตัวไม่อะไรคือไม่ใช่งานผมดีหรืออะไรนะคือผมรู้สึกว่าการหลายคนที่ผมเห็นเนี่ยพอเป็นศิลปินรู้สึกมันมีอัตราเยอะว่ะ
อืม
ถ้ามันเยอะหลงตัวเองอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันถ้าเกิดเราไม่ต้องไปใส่ใจตรงนั้นอ่ะคือแล้วผมก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมไม่รู้สึกว่าอะไรยังไงนะคือนักเขียนมันก็เหมือนคนขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะแต่ว่ามันก็เป็นอาชีพนึงอ่ะมึงไม่ได้แบบตายไปแล้วแบบกระดูกมึงเผาแล้วแบบโอ้โหเป็นมุกเป็นอะไรเงี้ยไม่ใช่คืออะไรประมาณนั้นก็เป็นอาชีพธรรมดาอาชีพหนึ่งแต่ว่าเห็นมันก็จะมีแบบ ที่เห็นกันนะคือแบบโอ้โหแบบโอ้โหเดินนี่ หลายยึดเลยเงี้ยน่าเบื่อ
ครับ
อะไรประมาณนั้นอ่ะต่อครับ
ก็
คุยไปคุยมาเดี๋ยวจะไปนินทาเขาโอเค
ก็สำหรับร้านนี้ตรงไหนของร้านที่พี่โต้งรู้สึกชอบที่สุดมุมไหน
ผมชอบบาร์นะจริงๆกับบาร์มันเป็นอะไรที่โลกคือบาร์นี่เสร็จก่อนอื่นเลยเพราะว่าจริงๆแล้วคือเอาแต่ใจตัวเองไง
ครับ
คือชอบดื่มไงพอมีบาร์ก็ทำบาร์สวยก่อนเลย อย่างอื่นไม่สนใจบาร์ที่เสร็จก่อนเพื่อนเลยนี่บาร์นี่ผมก็ชอบแต่ตอนนี้ผมกลายเป็นชอบชั้นลอยนะ
อืม
ชั้นลอยเนี่ยคือชั้นหนังสือมันสวยแล้วก็ถ้าเกิดตอนนี้หนังสือมันค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมเพิ่งทำชั้นเสร็จก็กำลังติดต่อที่อื่นมาหนังสือต่างประเทศอะไรมาเงี้ยถ้าเกิดมันคือหนังสือเนี่ยมันสวยตรงสีของมัน
ครับ
หนังสือมันเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ด้วยพอสีของมันพอเป็นเยอะๆมีเป็นพันเล่มเนี่ยมันจะสวยด้วยโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
ไม่ต้องมีชั้นหนังสือหรอกมี กำแพงนึงที่มีหนังสือ ตั้งเต็มกำแพงเนี่ยมันก็สวยละ
ครับ
ผมคิดว่าอย่างนั้นตอนนี้ชั้นลอยนี่ผมชอบมากชั้นลอย
บาร์ บาร์นี่เอาไว้จัดงาน
ไม่ฮะคือก็ส่วนหนึ่งมีหนึ่งเอาไว้จัดงานสองคือเอาไว้สนองตัณหาตัวเอง
ค่ะ
นะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าอย่างนึงคือคนอ่านหนังสือไม่จำเป็นต้องติ๋มอ่ะ
อืม
คือ เพื่อนผมเยอะแยะคือชอบดื่มด้วยก็อ่านหนังสือด้วยก็มี อะไรประมาณนั้นหรือถ้าไม่อ่าน ก็มานั่งกินน้ำเปล่าได้กินกาแฟได้ มันมีเพลงฟังมีอะไรฟังก็แค่นั้นประมาณนั้นครับ
แล้วพี่มีแนวคิดในการเลือกคัดสรรหนังสือเข้าร้านยังไงบ้างอะคะ
ก็ จริงๆไม่ใช่เลยมันมาจากสำนักพิมพ์เพื่อนกัน
อืม
กำมะหยี่เนี่ยมิวก็เพื่อนผมใช่ไหมไอ้เบิร์ดเออร์เน็ตก็เพื่อนผมโอ้ยวันเดอร์คุณบอยอย่างเงี้ยคือพวกนี้ท่าไม่เยอะนะเวลาขอก็ได้เลยใช่ไหมพอได้เลยเสร็จปุ๊บผมก็เอาเขามาขายก่อนเพราะนั้นผมถือว่าใครที่ให้หนังสือผมมาตอนแรกๆผมก็จะดูแลเขาดีมากๆคือหมายถึงว่าไอ้กำมะหยี่เนี่ยเอาให้หนังสือผมมา
อืม อืม
6-7 แสนเนี่ย ไม่ต้องมีอะไรเลยก็บอกคลิกเดียวเขาขนหนังสือมาให้เลย
อืม
อย่างเงี้ยคือผมถือว่าสำคัญนะ happening ด้วยประมาณนี้ก็คือเราทำงานก็รู้จักกันนะเนาะว่าเป็นยังไง ประมาณนั้นไล่จาก คนรู้จักก่อน
ครับ
จากนั้นก็ตอนนี้ผมก็ไปเริ่มเอาสายส่งแล้วเพราะว่าคิดว่าจะเอาแต่ตัวเองไม่ได้เพราะว่าบางที หนังสือมันควรจะต้องหลากหลายก็ไปติดต่ออมรินทร์ละเดี๋ยวก็มีนามีบุ๊กอะไรเงี้ยก็คือค่อยๆใส่เข้ามาแล้วก็เป็นหนังสือต่างประเทศก็ อย่างพวกนั้นเปอร์เซ็นต์เราจะได้น้อยหน่อยแต่ก็ถือว่าไปค้าๆกับไอ้ที่เราได้จากเพื่อน แล้วให้มันพออยู่ได้ก็โอเคละประมาณนั้นครับ
เครื่องดื่มอันไหนที่พี่โต้งแนะนำในบาร์
โอ้ไม่มีเลยมันไม่ได้มีค็อกเทลอ่ะคือจริงๆแล้วผมก็เป็นคนหลังๆผมก็มาดื่มแสงโสมนะ ได้2 วันเนี่ยผมก็ดื่มแสงโสมแต่มันไม่ไหวว่ะมันมึนอ่ะนี่ดื่มไปมันคุ้มนะ ดื่มไปเมื่อวานนี่ยังเมาอยู่เลยเนี่ย
โอ้
คือแบบมันยังอยู่ในหัวอยู่เลยเนี่ยคือมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่ากาแฟผมก็ไม่ใช่คนดื่มกาแฟ
อืม
แต่ก็จะรู้ว่าร้านเรา ทุกอย่างไม่ได้ตั้งแพงเลย
ครับ
มันกาแฟก็ถูกมากอ่ะรู้สึกแพงสุดจะ65 บาทหรือ70ผมไม่แน่ใจข้างล่าง ก็พอๆกับร้านหน้าเซเว่นอ่ะคือผมเองก็ประมาณนั้น
อืม
ครับเครื่องดื่มไม่มีอะไรแนะนำครับ
ครับโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับก็ พี่คำถามสุดท้ายพี่โต้งมีอะไรอยากจะฝากผู้ฟังที่ตอนนี้ก็
โอเคคือที่เนี่ยที่ร้านเราเนี่ยคือมันเป็นร้านสำหรับคนแสดงออกศิลปะนะคือคนชอบศิลปะเข้ามาที่นี่แล้วก็อย่างยกตัวอย่างเช่นว่างานแสดงงานศิลปะเนี่ย
อาจจะมา
คือคุณใช้พื้นที่ทางร้านเราเนี่ยจัดงานศิลปะได้ ถ้าเกิดคุณไม่ไปเก็บตังค์คนอื่น ผมก็ไม่เก็บตังค์คุณ แค่นั้นเองคือมาใช้ได้เลยเต็มที่อย่างมีคนจัดเวิร์กช็อปเรื่องการเขียนหรืออะไรเงี้ยเขาก็มาขอใช้ ผมก็ถามเขาว่าเขาไปเก็บตังค์คนที่มาเรียนหรือเปล่าถ้าเขาไม่ได้เก็บตังค์ผมไปเก็บตังค์เขาเรามีพื้นที่ให้ มาเลยแค่นั้นเองก็คือไม่มีคือไปนั่งทำงานที่ไหนนานๆแล้วโดนเขาว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งที่นี่ที่นี่ยินดีต้อนรับเพราะว่าเราต้องเปิดแอร์อยู่แล้วล่ะก็มีคนมาเพิ่มอีก3-4 คน10 คนก็ไม่เห็นเป็นไร ก็มาอยู่ด้วยกันนะฮะก็อ่านหนังสือ เขียนงานทำงานไปอะไรมาอยู่ที่นี่ได้ครับยินดีต้อนรับ
ค่ะ
นั่นเองครับ
ก็เพื่อนนักอ่านนะครับท่านใดที่สนใจมาอ่านหนังสือมาทำงานก็เชิญมาได้นะครับมี 2-3 ชั้นข้างล่างผมเห็นโน้ตบุ๊กเล่มตนตัวใหญ่เลยนะครับก็ทำงานกันสบายนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมมาร์ทแล้วก็นกแล้วก็พี่โต้งก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับทั้ง Zombie Books แล้วก็พี่โต้งนะฮะ